ไปกิน Sushiro กันค่ะ ตอนนี้เซ็นทรัลระยองชั้น 3 หน้าเมเจอร์นะคะ มี Sushiro เปิดเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศเหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ ทั้งร้านทั้งอาหารแล้วก็ความ cute นะคะ ที่สำคัญนะคะ ช่วงวันที่ 4 ถึง 10 สิงหาคมนี้ค่ะ เขามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ จานโอโทโร่พรีเมียมลดเหลือ 40 บาทเท่านั้นเองนะคะ drink bar refill ฟรีค่ะ เพียงแค่กดไลค์เพจหรือว่า TikTok ของ Sushiro Thailand เท่านั้นนะคะ ต้องรีบเลยเพราะว่าโปรดีๆ แบบนี้มีแค่วันที่ 4 ถึง 10 สิงหาคมเท่านั้นนะคะ ชาวระยอง ส่วนใครไม่มีคิว ไม่ต้องห่วงค่ะ จองผ่านแอป Sushiro ได้เลยสบายใจเหมือนได้นั่งจองโต๊ะที่ประเทศญี่ปุ่นเลย รสชาติก็คือฟินมากๆ ของสดคุณภาพแน่นนะคะ ฟินทุกคำเลย อร่อยขนาดนี้ไม่ไปไม่ได้แล้ว มากันได้เลยที่ Sushiro เซ็นทรัลระยองชั้น 3 หน้าเมเจอร์ แล้วเจอกันนะคะ